สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่5นะครับในเทศกาลปัสกา ในบทพระวสารของท่านนบุญยรวันนี้ก็เป็นบทที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าพูดถึงเรื่องของความรัก บัญญัติเอกนะครับที่พระเยซูเจ้าเนี่ยเน้นย้ำเสมอก็คือบัญญัติแห่งความรักแล้วก็ชีวิตของพระองค์ก็เป็นชีวิตของการสะท้อนให้เห็นถึงความรักอันยิ่งใหญ่ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขใดเป็นความรักที่มีความหมายอย่างมากแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับพวกเราทุกๆคนในฐานะที่เป็นคริสตชนผู้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าว่าเราควรที่จะเลียนแบบนะครับความรักอันนี้เองที่เป็นแบบแผนเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของพระเยซูเจ้า เราเองก็ต้องมองตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็พยายามที่จะเข้าใจนะครับศึกษาแล้วก็ดูตัวอย่างของพระเยซูเจ้าในเหตุการณ์ต่างๆว่าพระองค์นั้นรักอย่างไรพระองค์สื่อสารความรักออกไปสู่ผู้คนอย่างไรพระองค์ได้นำความรักนั้นไปสู่การกระทำอย่างไร เราสามารถเรียนรู้ได้ผ่านทางชีวิตของพระเยซูเจ้าผ่านทางพระคัมภีร์หรือว่าผ่านทางหนังสือศรัทธาทั้งหลายนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เองจะนำเราไปสู่การดำเนินชีวิตในบทบัญญัติแห่งความรักได้อย่างชัดเจนและก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่าเรามีองค์พระคริสต์เป็นแบบอย่างและแบบอย่างของพระองค์ก็ชัดเจนและก็สามารถทำได้จริงในชีวิตของเรา พระองค์นะครับบอกว่าพระองค์จะอยู่กับสานุศิษย์อีกไม่นาน ในสภาพของการเป็นมนุษย์นั้นนะครับพระองค์ก็ทำให้เห็นว่าชีวิตบนโลกนี้เป็นชีวิตเพียงชั่วคราว ส่วนชีวิตนิรันดรนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตคริสตชนทุกๆคน พระองค์จึงให้กุญแจที่สำคัญนะครับกับพวกเราทุกๆคนในขณะที่เรายังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เราควรที่จะนำบัญญัติแห่งความรักนี่แหละมาเป็นกุญแจของชีวิตเพราะว่ามันจะนำเราไปสู่สิ่งดีงามนำเราไปสู่ชีวิตแห่งสันติสุขนำเราไปสู่การเข้าอกเข้าใจกันการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขอย่างมีสวัสดิภาพ พระองค์นะครับรักศิษย์ของพระองค์อย่างไร พระองค์ก็บอกเขาว่าให้เขานั้นไปรักกันและกันอย่างนั้นเถิด อย่างที่ผมบอกไปในช่วงเริ่มต้นนะครับว่า แนวทางที่จะทำให้เรานั้นได้ดำเนินชีวิตในบทบัญญัติแห่งความรักนี้ดีที่สุดก็คือการมีพระคริสต์เป็นแบบอย่าง การเอาตัวอย่างของพระเยซูเจ้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตจะทำให้เรานั้นดำเนินชีวิตบนหนทางแห่งความรักนี้ได้เป็นอย่างดี ก็มีนะครับใน มุมมองที่อยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมในเรื่องของความรักนี้นะครับว่าเราเห็นอะไรบ้างในชีวิตของพระเยซูเจ้าเมื่อเราพูดถึงความรัก เราก็มองเห็นนะครับว่าพระองค์นั้น รัก จนถึงกับยอมสละชีวิตเพื่อพวกเราทุกๆคน เพื่อมนุษยชาติ รักจนถึงกับยอมให้ทั้งชีวิตได้ รักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับพระองค์ไม่ได้มาเรียกร้องให้เราตอบแทนอะไรกับพระองค์นะครับพระองค์นั้นเต็มใจที่จะมอบความรักนี้ให้กับพวกเรา แล้วก็เป็นรักที่เจ็บปวด แต่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตานะครับก็พูดประโยคหนึ่งที่สวยงามและผมก็จำได้ดีเลยนะครับคุณแม่บอกว่าเราต้อง รักจนกระทั่งเรารู้สึกเจ็บปวด นะครับ love until it hurts นะครับเป็นคำที่ท่านใช้แล้วก็มีความหมายอย่างยิ่งนะครับบ่อยครั้งที่เรารักตัวเอง รักแบบฉาบฉวยหรือว่ารัก แบบไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากนักเราก็จะเห็นได้ว่าความรักนั้นอาจจะ มาด้วยความสะดวกสบายนะครับเราอาจจะใช้ทรัพยากรที่เรามีเพื่อนะครับนำความรักเหล่านั้นมาสู่ตัวเองหรือว่านำไปแบ่งปันให้กับคนอื่นๆแต่นั่นยังไม่ลึกซึ้งเพียงพอ นะครับแต่ถ้าเรามองดูในชีวิตของพระเยซูเจ้าแล้วก็นำคำของคุณแม่เทเรซาที่ผมได้แบ่งปันไปสักครู่นี้นะครับมาไตร่ตรองอีกทีหนึ่งเราเห็นว่าถ้าเรารักจนที่เรารู้สึกเจ็บปวดได้แล้วเนี่ย ดูเหมือนว่ารักเนี้ยมันจะมีความหมายแล้วก็มีความลึกซึ้งอย่างมากทีเดียว นอกเหนือจากนั้นนะครับก็อยากจะยกตัวอย่างของท่านนักบุญบริยิตนะครับซึ่งท่านเป็นคนที่มีความศรัทธา อย่างสูงเลยแล้วก็เฝ้าภาวนาแล้วก็อยากจะรู้นะครับว่า พระเยซูเจ้าเนี่ยใน หนทางแห่งความทุกข์ทรมานของพระองค์เนี่ยพระองค์เนี่ยได้รับบาดแผลทั้งหมดกี่แผลในชีวิตของพระองค์ นะครับก็ภาวนาไปเรื่อยๆนะครับและด้วยความอดทนก็ได้รับคำตอบผ่านทางนะครับการอัศจรรย์แล้วก็ได้รับคำตอบว่าพระเยซูเจ้านั้นได้รับบาดแผลถึง 5,480 บาดแผล ก็น่าจะเต็มตัวทั่วร่างกายของพระองค์เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็ในคณะพระมหาไถ่เองผู้ตั้งคณะเนี่ยนะครับนักบุญอัลฟอนโซก็เป็นศิลปินด้วยท่านก็ได้วาดภาพนะครับพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนออกมาซึ่งเต็มไปด้วยบาดแผลทั่วร่างกาย นี่คือความรักที่ยิ่งใหญ่เป็นความรักที่เจ็บปวดเป็นความรักที่เสียสละอย่างแท้จริงเพื่อที่จะนำสิ่งที่ดีมาสู่คนที่เขารักนั่นก็คือนำความรอดมาสู่ชีวิตของพวกเราทุกๆคนนำความรอดมาสู่มนุษยชาติ นะครับรักเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับความรักไม่ใช่อยู่ในคำพูดเท่านั้นแต่ความรักต้องเห็นได้ในการกระทำ เพราะถ้าเป็นเพียงแค่คำพูดนะครับมันก็อาจจะสูญหายไปตามกาลเวลาตามสถานการณ์ต่างๆแล้วก็ไม่อาจเกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเราทำให้นะครับความรักนี้ นะครับอยู่ในการกระทำของเราเสมอๆจับต้องได้มันก็จะนำความหมายนำคุณค่ามาสู่ชีวิตของพวกเราแต่ละคน ถ้าเราเปรียบเทียบดูนะครับสังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่รักกันกับสังคมที่เต็มไปด้วยผู้คนที่เห็นแก่ตัวเอารัดเอาเปรียบกัน นะครับแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน เราเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากจะอยู่ในสังคมไหนนะครับแล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าทุกๆคนก็อยากจะอยู่ในสังคมที่ทุกๆคนนั้นรักกันและกันอย่างแท้จริงเพราะมันนำสิ่งที่ดีนะครับมันขับเคลื่อนชีวิตของพวกเราทุกๆคนไปสู่หนทางที่ดีอย่างแน่นอน การเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้านั้นจึงจำเป็นเหลือเกินนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรักกันและกันแล้วก็รักให้เป็นด้วยรักให้เหมือนกับที่พระเยซูเจ้านั้นได้รักสานุศิษย์ของพระองค์รักประชาชนรักมนุษยชาติทุกๆคน ลีโอ บุสคักเลียนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ที่อเมริกานะครับแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์นะครับท่านก็เดินทางไปแบ่งปันนะครับไปเป็นวิทยากรไปพูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์เนี่ยนะครับทั้งในประเทศอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกนะครับในหลายๆที่แล้วก็ เป็นที่เคารพนะครับให้กับลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายเนี่ยก็มีคนถามท่านว่าถ้าจะให้ท่านเนี่ยจำกัด ความหน่อยนะครับว่าไอ้ความรักเนี่ยคืออะไรจริงๆสำหรับอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เชี่ยวชาญเหลือเกินนะครับในเรื่องของความรักและก็ความสัมพันธ์ ลีโอ บุสคักเลียก็บอกว่าถ้าจะให้เขานั้นเลือกคำใดคำหนึ่งนะครับมาเป็นนิยามของความรักท่านบอกว่าท่านขอเลือกคำว่า life นะครับก็คือชีวิต นะครับเขาบอกว่า love is life ความรักคือชีวิต no love no life ไม่มีความรักก็ปราศจากซึ่งชีวิต พระเยซูเจ้านำความรักนำบัญญัตินี้มาให้เราทุกๆคน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตของพระองค์นั้นให้เป็นตัวอย่างนะครับของความรักที่ยิ่งใหญ่ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นศิษย์ติดตามพระองค์เราต้องไม่ลืมว่านี่คือสิ่งที่สำคัญในชีวิตคริสตชนของพวกเราบัญญัติแห่งความรักและเราจำเป็นที่จะต้องนะครับเป็นพยานยืนยันถึงความรักนี้ นะครับอย่างสุดความสามารถจนถึงวันสุดท้ายของเราบนโลกใบนี้ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนให้เติบโตในความรักและสามารถที่จะแบ่งปันความรักนี้อย่างเต็มที่ให้กับคนอื่นๆต่อไป